ยินดีต้อนรับสู่ไทยสยามวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถอเนกประสงค์ที่แข็งแกร่งที่สุดในอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยยุคใหม่ นั่นก็คือ UAZ Profi Jeep 2026 รถคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่ออวดโฉมในเมือง แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อความทนทาน สมรรถนะบนทางวิบาก และความสามารถในการทำงานหนัก ถ้าคุณกำลังมองหายานพาหนะที่พร้อมลุยทุกสภาพถนน แบกของหนักและยังให้ความสะดวกสบายในระดับหนึ่ง UAZ Profi 2026 อาจเป็นคำตอบของคุณมาดูกันว่าทำไมรุ่นใหม่นี้ถึงน่าสนใจ เริ่มจากภายนอก UAZ Profi รุ่น 2026 ยังคงดีไซน์ทรงเหลี่ยมสุดคลาสสิกไว้ แต่เพิ่มรายละเอียดความดุดันและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูสะอาดตาด้วยลวดลายแนวนอนสีดำด้าน พร้อมโลโก้ UAZ ขนาดใหญ่ไฟหน้าเปลี่ยนเป็นแบบเลดเต็มระบบให้ความสว่างชัดเจนยิ่งขึ้นกันชนหน้าทำจากเหล็กเสริมความแข็งแรง พร้อมห่วงลากรถไฟตัดหมอกและแผ่นกันกระแทกด้านล่างที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ด้านข้างมีซุ้มล้อที่โป่งออกเพิ่มความบึกบึนล้อขนาด 18 นิ้วพร้อมยางออฟโรดแบบมาตรฐานท้ายรถมีฝาท้ายดีไซน์ใหม่พร้อมไฟท้ายเลดแนวตั้งและกันชนเหล็กแข็งแรงเหมาะกับงานหนัก ราวหลังคาบันไดข้างและแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถช่วยเสริมความพร้อมให้ลุยทุกพื้นที่ ภายในห้องโดยสาร UAZ ได้ปรับสมดุลระหว่างความทนทานกับความสะดวกสบาย แผงคอนโซลยังคงเรียบง่ายตามสไตล์รถใช้งาน แต่มีหน้าจอ Infotainment ขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto พอร์ตชาร์จ USB-C และ Bluetooth พวงมาลัยแบบใหม่มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและระบบควบคุมความเร็ว เบาะนั่งผลิตจากวัสดุกันน้ำและทำความสะอาดง่าย เหมาะกับงานกลางแจ้งหรือพื้นที่เปื้อนโคลน รุ่นสูงมาพร้อมเบาะหนังเทียมและเบาะอุ่น ระบบปรับอากาศแบบแยกซ้ายขวาเพิ่มเข้ามาในรุ่นพรีเมียม การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารดีกว่าเดิมมาก เพิ่มความเงียบในการเดินทางมีช่องเก็บของทั่วห้องโดยสารรวมถึงที่วางแก้วน้ำ กล่องเก็บของกลางและช่องประตูขนาดใหญ่ทำให้ใช้งานได้สะดวกทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ใต้ฝากระโปรง UAZ Profi 2026 มีให้เลือก 2 เครื่องยนต์รุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ให้กำลัง 150 แรงม้าแรงบิด 235 นิวตันเมตร เหมาะกับการใช้งานทั่วไปและเส้นทางวิบากเบาๆ อีกรุ่นเป็นดีเซลเทอร์โบ 2.3 ลิตร กำลัง 140 แรงม้าแรงบิด 250 นิวตันเมตร ทั้ง 2 เครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมเกียร์ลดความเร็ว และระบบบล็อกเฟืองท้าย ช่วยให้ผ่านอุปสรรคหนักๆได้อย่างมั่นใจสามารถแบกของหนักกว่า 1.5 ตัน และลากจูงได้ถึง 3 ตันระบบช่วงล่าง และพวงมาลัยได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ควบคุมได้แม่นยำขึ้นในการขับขี่บนถนนเรียบ ในด้านความปลอดภัย UAZ ได้ยกระดับให้ทันสมัยมากขึ้นรุ่นปี 2026 มาพร้อมถุงลมนิรภัยด้านหน้าและด้านข้าง ระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และกล้องถอยหลังรุ่นสูงจะมีระบบเตือนจุดอับสายตา เซ็นเซอร์ถอยหลังระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง และโครงสร้างตัวถังที่เสริมเหล็กให้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล แม้จะไม่มีระบบช่วยขับอัตโนมัติขั้นสูง แต่ก็ให้ความมั่นใจในทุกสภาพถนน จุดเด่นของ UAZ Profi 2026 คือการใช้งานได้จริงและความทนทาน ไม่เหมือน SUV ทั่วไปที่เน้นความหรูหรารถรุ่นนี้เน้นการใช้งานหนักและซ่อมแซมง่าย ตัวถังแบบแชสซี ladder frame เฟืองเพลาทั้งหน้าและหลังและโครงสร้างทางกลที่ไม่ซับซ้อนทำให้บำรุงรักษาได้ง่ายแม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกตัวถังหลายแบบ ทั้งแบบแคปเดี่ยวแคปคู่หรือท้ายกระบะพร้อมอุปกรณ์เสริมมากมายเช่นวิน ท่อดักอากาศไฟสปอตไลท์และอื่น ๆ ในเรื่องราคา UAZ Profi 2026 เริ่มต้นประมาณ 1.5 ล้านบาทสำหรับรุ่นเบนซิน และประมาณ 2.1 ล้านบาทสำหรับรุ่นดีเซลที่มีอุปกรณ์ครบครัน เมื่อเทียบกับสมรรถนะและความทนทานแล้ว ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับธุรกิจภาคสนาม งานก่อสร้างหรือผู้ที่ชื่นชอบการลุยแบบจริงจัง สรุปแล้ว UAZ Profi Jeep 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือเครื่องมือเพื่อนร่วมทางและตัวแทนของความแข็งแกร่งแบบเรียบง่าย มันอาจไม่หรูหราแต่สามารถพาคุณผ่านเส้นทางที่ยากลำบากที่ SUV ทั่วไปไม่กล้าไปถ้าคุณต้องการรถที่ไว้ใจได้ทนทานและพร้อมทำงานหนัก UAZ Profi คือตัวเลือกที่คุณควรพิจารณา ขอบคุณที่รับชมรีวิวฉบับเต็มจากไทยสยามอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และกดติดตามเพื่อชมรีวิวรถใช้งานจริงจากทั่วทุกมุมของประเทศไทย แล้วพบกันในวิดีโอต่อไป